บ้านสวย ไปแล้วนิชา โอ้ย พูดบ่นะ บ๊ายบาย บ้านสวย แถบนอร์เวย์ ชมหมู่บ้านสวยพี่น้อง หมู่บ้านแถวนี้สวย เงียบสงบ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง มีแต่บ้านหลังสวยๆ เครื่องตัดหญ้า ถอยหน้าถอยหลัง เมียวเมียว มาบ้านเจ้าของเถอะแม่ มาพี้ มา เมียวเมียว มาบ้านตัวเอง มาบ้านตัวเอง ไปไหน ไปไหน อันนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง เอาตัดลงไป ตัดลงไป เนี่ย หันหน้ามาใส่นี่ล่ะ ตื่นยามเช้ามามันก็ตัดเลยเนาะ ชาร์จแบตไว้ ตื่นยามเช้าเพิ่นก็ตัดเอง ถอยไปละ โอ้ย บ่ได้ตัดเองเลยพี่น้อง เพิ่นตัดของเพิ่นเอง เสียงเพิ่นตัดแคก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 จ้ะ อันนี้คือบ้านแมว นี่ บ้านแมวหลานชายตัวว่างหันละพี่น้อง เนี่ย เอาข้าวน้ำใส่หม่องนี้ให้เพิ่น เพิ่นก็เข้าไปนอน บ้านแมวเพิ่น เป็นรถแล่นได้ เออ เข้าท่า ก็สิพาย่างอ้อมเบิ่งบ้านสวย ปลูกมะเขือเทศ มะพริกไว้ ลูกเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องอะ ลูกเขาก็ไม่ค่อยมีเวลา เขาก็ทำงาน ทำงานแล้วก็ทำการ รถสวย บักแอปเปิล แอปเปิลก็สิมีต้นเดียว นี่ละบ้านเขา นี่ก็สิเป็นเนินหน่อยๆ หาถ่ายยูทูบเล่นพี่น้องเอ้ย ก็พอให้พี่น้องได้เบิ่ง ข้อยก็สิเริ่มแพ็คของกลับบ้านแล้ว โอ้ย เขามีแอร์อยู่ตัวนี้ มีหมด แนวใส่เทิงหลังรถ หลานก็ไปไสบุ ยายก็สิกลับแล้ว เครื่องจัดหญ้านี่เพิ่นก็สิมาชาร์จแบตเพิ่นเองเด้อพี่น้อง เครื่องตัดหญ้ามาชาร์จ เตรียมแพ็คของละ เตรียมแพ็คของจะกลับแล้ว นำหาเอิ้นหลานก่อน หลานข้อยไปทางใดยาย อยู่เฮือนนี่บ่ นำหาหลานก่อน สิกลับละ นิโคไล นิโคไล มันมาเล่นนำหมู่บ้านนี่ล่ะ มันไปไสบ่ เอิ้นหาก็บ่เห็น น้อยก็เอิ้นมันสิบอกมันกลับบ้าน บ่เห็นมัน มันสินำหาแล้ว ดอกไม้สวยๆ